สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาปลูกส้มโอนะคะ พันธุ์ขาวใหญ่นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ให้ดูบริเวณพื้นที่ก่อนนะคะ ก็เป็นที่นะคะดินร่วนปนทรายนะคะ ก็เหมาะกับการปลูก พืชตระกูลส้มนะคะ ก็เราก็จะมีการขุดร่องน้ำนะคะ เพื่อช่วยในการระบายน้ำในช่วงหน้าฝนนะคะ เนี่ย นะคะ เราก็ขุดร่องน้ำ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการปลูกส้มโอนะคะ พันธุ์ขาวใหญ่นะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยนะคะ ขุดหลุมนะคะ เราก็ขุด กะเอานะคะ ให้พอดีกับต้นนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีนะคะ ที่เราจะต้องเอามาคลุกเคล้ากับดินนะคะ ก็จะมี หินฟอสเฟตนะคะ 030 นะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นผงอย่างนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็จะมีมูลสัตว์นะคะ ก็คือมูลวัวนะคะ นี่ค่ะ โรยคลุกกับดินนะคะ นิดหน่อยนะคะ
ประมาณสัก2-3 มือ
ประมาณ2กำมือนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ เพราะวิธีการปลูกเนี่ยก็คือเราก็นะคะปลูกกันแบบนี้นะคะ ในแบบของเรานะคะ ก็จะตัดนะคะ ถุงออก พันธุ์ขาวใหญ่นะคะ ที่ได้ลองทานสูตรเป็นต้นพันธุ์นะคะ อันนี้เราชำเองนะคะ เป็นกิ่งพันธุ์ที่เราชำเองนะคะ ก็คือเป็นของคุณปูนะคะ ซึ่งมีรสชาติอร่อยมากนะคะ กุ้งใหญ่นะคะ แล้วก็อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เนื้ออร่อยมากค่ะ อร่อยมากๆนะคะ นี่นะคะ เราก็หย่อนลงไปในหลุมนะคะ นี่นะคะ ดินนะคะ เราได้ทำการคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ก็เพิ่งเคยปลูกครั้งแรกนะคะ อาจจะยังแบบ ไม่ยังแบบ ไม่เต็มที่นะคะ ก็ขออภัยด้วย <laughs> เราก็เอาดินนะคะ มาคลุมต้นนิดหนึ่งนะคะ ล้อมนะคะ นี่นะคะ เราก็โรยมูลสัตว์นะคะ รอบๆนิดนึงนะคะ เล็กน้อยนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่เลย นะคะ เนี่ยโอเคนะคะ ให้ดูบริเวณอีก ทีหนึ่งนะ นี่นะคะ เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ เราก็จะมีการขุด ร่องนะคะ เพื่อนะคะช่วยลดการระบายน้ำนะคะ ในเรื่องของเวลาฝนตกหนักๆนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมันจะเป็นที่ลาดนะคะ มันจะลาดแล้วก็มีที่สูงบางส่วนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการ ที่น้ำท่วมนะคะ ฉะนั้นเราเลยต้องทำขุดร่องอย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ขุดรอบเลยนะคะ ขุดรอบๆเลยนะคะ เนี่ย ก็ถ้าหากว่า ผิดพลาดยังไงนะคะ นัดขออภัยไว้ที่นี่ด้วยนะคะ เพราะว่า จริงๆเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แนวแบบ ปลูกอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ทางนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ถนัดเท่าไหร่ แต่ก็คือเราชอบนะคะ ที่แบบ อยากจะลองทำนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ให้กำลังใจด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็นะคะ ฝากวิธีการปลูกไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ